ด่วนสิบล้อฝ่าไฟแดงชนรถ เบลนิภาดา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับเบลนิภาดา ไอดอลสาวเลือดอีสาน ที่มากไปด้วยความสามารถทั้งการแต่งเพลงเล่นกีตาร์และร้องเพลง ซึ่งสาวน้อยคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีในทุกด้าน และโด่งดังแบบก้าวกระโดด และล่าสุดชาวเน็ตต่างตกอกตกใจไม่น้อย เมื่อรถสิบล้อฝ่าไฟแดงชนรถ เบลนิภาดา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เกือบยังแต่ชื่อนอสิบล้อผ่าไฟแดง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย เช่น ปลอดภัยก็ดีแล้วครับ ฟาดเคราะห์จ้าหนู รถค้ำคูณตัวนี้ดีแล้วคนไม่เป็นอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะน้องเบล ขวัญมาเดอร์